Clicknews TV เทปนี้ไปกันที่บริษัทคุมะประเทศไทยจำกัดผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์กระดาษเช็ดทำความสะอาดภายใต้แบรนด์คุมะล่าสุดจัดกิจกรรมคุมะ Big Thank ซื้อคุมะลุ้นทองลุ้นรถจับรางวัลผู้โชคดีรับรถยนต์ ORA Good Cat รุ่น สี่ร้อย Pro หนึ่งคันและทองคำหนักหนึ่งสลึงจำนวน สามสิบ รางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบสอง บาทซึ่งเป็นการตอบแทนและสมนาคุณแก่ลูกค้าคนพิเศษงานนี้ได้นางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปญในฐานะ brand ambassador ของคุมะมามอบโชคให้กับผู้โชคดีพร้อมร่วมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ทิชชู่เปียกรุ่นมีฝาปิด สี่สิบ แผ่นกลิ่นหอมสดชื่นอีกด้วยทั้งนี้ทางคุมะประเทศไทยตั้งเป้ายอดขายผลิตภัณฑ์กระดาษเช็ดทำความสะอาดปี สองพันห้าร้อยสิบหก สูงถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านชิ้นสร้างรายได้รวม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทหรือเติบโตราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะได้มาเปิดตัวเอ่อทิชชู่คูมาตัวใหม่ด้วยนะคะเป็นทิชชู่เปียกค่ะ Blooming Fresh นะคะแล้วก็วันนี้มีงานแจกรางวัลใหญ่นะคะของคูมาค่ะก็แจกกันยันรถยนต์เลยค่ะ <laughs> คือคูมาเขาเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็อยู่ข้างคนไทยมาตลอดอะนะคะก็คือดีใจมากๆที่ได้เห็นแบรนด์เติบโตอะค่ะแล้วก็ด้วยคุณภาพของเขาด้วยที่ทำให้ครองใจคนได้ขนาดนี้อะค่ะก็จะมีเออหลากหลายแบบด้วยกันที่สามารถเลือกได้ว่าแบบเออเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหนใช้เหมาะกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแล้วแต่เออจะใช้นั่นแหละเขาก็จะมีหลายสูตรสูตรน้ำเกลือหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะก็ขอบคุณเอ่อทุกๆคนมากๆนะคะที่สนับสนุนทิชชู่คูมาค่ะวันนี้ก็เลยมีการแจกรางวัลใหญ่เพื่อตอบแทนผู้บริโภคทุกๆคนนะคะก็ยังไงก็ฝากแบรนด์คูมาไว้ด้วยแล้วก็ฝากเบลล่าด้วยนะคะ